สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลี่และลิงนะคะจะพาทุกคนมา check in ที่บริษัท INTERLINK Communication จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งใครที่กำลังอยากรู้นะคะ วิธีการติดตั้งและใช้งานนะคะ ระบบสายสัญญาณและอุปกรณ์ network นะคะ ตั้งแต่เบื้องต้นจนสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะคะ วันนี้ลี่มีคำตอบให้ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีคอร์สฝึกอบรมให้กับทุกท่านนะคะ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม แล้วก็ที่ผ่านมานะคะได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามมานานกว่า สิบ ปีด้วยกันทำให้วันนี้นะคะ Link Check In ต้องพามาดูนะคะว่ามีดียังไงนั่นเองค่ะ แล้วก็ปีล่าสุดเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามีการอัปเดตคอร์สฝึกอบรมนะคะ เป็น แปดบวกหนึ่ง นั่นเอง ซึ่งให้ความรู้ครบ solution กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะลี่จะพาทุกคนไปเจาะลึกกันเลยค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าถ้าเกิดลงเรียนคอร์สอบรมแล้วจะได้เจออะไรกันบ้าง ถ้าเกิดสถานการณ์ปกตินะคะ เราก็จะมาเรียนที่นี่เลย บริษัท INTERLINK สำนักงานใหญ่นะคะ หรือว่าถ้าตามภูมิภาคนะคะ เราก็การจัดเตรียมสถานที่ให้ และได้ลงมือปฏิบัติจริงอีกด้วยนะคะ แล้วก็อนาคตค่ะจะมีการจัดแบบไฮบริดหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอตามกันค่ะ และเมื่อเรียนจบแล้วสำคัญเลยค่ะ ได้รับไปเลยใบ certificate การันตีอีกด้วยค่ะ เอ๊ะ แล้วใครกันนะที่จะมาให้ความรู้แก่ผู้อบรม คำตอบก็คือ ที่นี่นะคะมีทีม training ผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบสายสัญญาณและอุปกรณ์ network โดยเฉพาะที่จะมาให้ความรู้กับทุกท่านนั่นเองค่ะ คราวนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามีคอร์สอะไรบ้าง เป็นเรื่องที่คุณกำลังอยากรู้อยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับหลักสูตรแรกนะคะ แอล บี แอล ซี หรือว่า Link Basic แลน Cabling หลักสูตรนี้จะช่วยให้ผู้ที่เข้ารับการอบรม มีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานในเรื่องของการเลือกใช้สายสัญญาณที่เป็นทองแดงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น LAN Coaxial Solar หรือว่า Telephone พร้อมทั้งวิธีการเลือกใช้ตู้ สิบเก้า นิ้ว rack สำหรับจัดเก็บอุปกรณ์อีกด้วยค่ะ ต่อในคอร์ส แอล เอ แอล ซี Link Advanced แลน Cabling ได้เลย ในคอร์ส แอล เอ แอล ซี นะคะ จะมีการพูดถึงมาตรฐานที่เจาะลึกลงไปในประเภทของสายสัญญาณแต่ละประเภท พร้อมทั้งวิธีการ test ทดสอบค่าพารามิเตอร์ มีการสาธิตการทดสอบการฝึกปฏิบัติจริง พร้อมกับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือของลิงก์อีกด้วยค่ะ
สำหรับหลักสูตรถัดไปนะคะ จะมีชื่อที่เรียกว่า Link Basic Fiber Optic Cabling หรือ แอล บี เอฟ ซี หลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่ช่วยให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสายสัญญาณไฟเบอร์ออปติก การติดตั้งในอาคาร นอกอาคาร หรือสายที่สามารถติดตั้งจากนอกเข้ามาภายในอาคารได้ รวมไปถึงสายที่สามารถติดตั้งร้อยท่อฝังดิน และสามารถแขวนเสาไฟฟ้าได้ นอกจากนั้นยังมีการแนะนำใช้งานเครื่องมือและอุปกรณ์ด้วยค่ะ จากนั้นแล้วจะมีอีกหนึ่งคอร์สที่มีชื่อที่เรียกว่า Link Advanced Fiber Optic Cabling หรือ แอล เอ เอฟ ซี หลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรเจาะลึกไปในส่วนของมาตรฐานสายสัญญาณไฟเบอร์ออปติกทั้ง PON FTTH และ เอ็น พี โอ ดังนั้นแล้วหลักสูตรนี้จะมีในส่วนของภาคปฏิบัติ สอนเรื่องของการติดตั้ง การวัดและทดสอบที่เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ
ในคอร์สถัดไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของตัวระบบ Network นะครับนั่นก็คือหลักสูตร Link Basic Switch and Access Point นะครับโดยหลักสูตรนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของตัวระบบพื้นฐานนะครับของตัวอุปกรณ์ Network นะครับทั้งหมดเลยนะครับโดยเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของตัวอุปกรณ์ Network นะครับที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับเกี่ยวเรื่องของตัวโครงข่ายทั้งหลายนะครับหลักสูตรนี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเข้าสู่หลักสูตรถัดไปนั่นก็คือคอร์ส Link Advanced Switch and Access Point นะครับซึ่งหลักสูตรนี้นะครับจะเป็นหลักสูตรที่เราจะพูดถึงเรื่องของตัวมาตรฐานนะครับของอุปกรณ์ network ทั้งหมดนะฮะโดยเราจะลงลึกไปในรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์สวิตช์เองรวมไปถึงตัวอุปกรณ์ที่เป็นพวก Access Point ทั้งหลายด้วยนะครับ
หลังจากที่ได้รับการแนะนำพื้นฐานคอร์ส Basic และได้รับคำแนะนำการติดตั้งในคอร์ส Advanced กันมาแล้ว Link Total Solution จะเป็นการ integrate ทุกคอร์สที่พูดถึงเข้ามาไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น LAN Fiber Optic และ Network Switch โดยผู้เข้าอบรมจะเป็นผู้ที่ทำการติดตั้งจริง และได้รับคำแนะนำจากทางด้านทีมวิทยากร ในแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องเพื่อนำไปประยุกต์ในการทำงานจริงๆครับ โดยคอร์ส Solution จะมีด้วยกัน สอง คอร์ส นั่นก็คือคอร์ส Link Total Indoor Solution ที่พูดถึงและแนะนำในเรื่องเครือข่ายภายในอาคาร และคอร์ส Link Total Outdoor Solution ที่เป็นการแนะนำการติดตั้งเครือข่ายภายนอกอาคาร นอกจากจะมีการแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติงานที่ถูกต้องแล้ว ที่ผู้เข้าอบรมจะได้รับคำแนะนำในเรื่องของตัว Standard และแนะนำการออกแบบเครือข่ายสายสัญญาณด้วยครับและอีกหนึ่งหลักสูตรพิเศษที่ทางบริษัท INTERLINK จัดตั้งขึ้น นั่นก็คือคอร์ส Link Campus Cabling and Networking ที่ทางบริษัทได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาคการศึกษา จึงมีการจัดหลักสูตรตรงนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทางด้านนักศึกษา หรือผู้ที่สนใจในการที่จะศึกษาต่อในทางด้านภาคโทรคมนาคม มีความรู้ความเข้าใจทางด้าน Network มากขึ้นนั่นเองครับหากท่านใดที่สนใจคอร์สและอยากรู้วิธีการลงทะเบียน วันนี้เรามีวิธีการลงทะเบียนแบบง่ายๆมาบอกกันครับ
และช่วงนี้นะคะลี่จะพาทุกคนนะคะมาดูวิธีการลงทะเบียนเข้าคอร์สอบรมของ INTERLINK นะคะ นี่เลยค่ะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท interlink ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ แล้วก็เข้าไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ของ INTERLINK นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้คลิกไปที่อบรมและสัมมนานะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะลำดับถัดไปนะคะ ให้เลือกว่าท่านนะคะจะลงทะเบียนนะคะ เข้าคอร์สอบรมในเดือนไหนนะคะ สมมุติว่าลี่จะลงในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็คลิกเข้าไปตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในภูมิภาคใดก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ภูมิภาคนั้นเลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ค่ะ ภาคเหนือเราจะมีจำนวนหนึ่งคอร์สนะคะ แล้วก็กทมปริมณฑลมีอยู่ประมาณเจ็ดคอร์สนะคะ สมมุติว่าลี่อยู่กทมเนาะก็จะลงตรงนี้เลยค่ะ ก็จะคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะโชว์หน้าตาแบบนี้นะให้เราดูได้เลยว่าในเดือนสิงหาคมมีคอร์สอะไรบ้างที่กทมและปริมณฑลนะสมมุติว่าลี่เลือกที่จะเข้านะคะ Link Basic แลน Cabling นะคะ วันที่ สาม สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะนี่นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะบอกสถานที่อบรมนะคะ วันที่อบรมแล้วก็รายละเอียดของคอร์สนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะโอเค แล้วก็มาด้านล่างนะคะ จะเป็นการลงทะเบียนเข้าร่วมอบรมนั่นเองก็จะประกอบไปด้วยชื่อบริษัทร้านค้านะคะ ซึ่งตรงนี้ท่านใดที่แบบว่าไม่ได้ทำงานอยู่หรือว่าไม่ได้มีกิจการเป็นของตนเองนะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปว่าเป็นบุคคลทั่วไปก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาเป็นชื่อนามสกุลนะคะ ก็กรอกเข้าไปเลยภาษาไทยนะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าสำคัญมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาชื่อตรงนี้นะคะไปลงใบ certificate ด้วยค่ะโอเคนะคะ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ทำงาน หมายเลขโทรศัพท์มือถือ พร้อมกับอีเมลนะคะ ซึ่งอีเมลก็ต้องกรอกให้ถูกด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมีการตอบรับการลงทะเบียนผ่านทางอีเมลนั่นเองค่ะ ลงมานะคะจะเป็นการเลือกว่าท่านจะเข้าแบบออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเป็นออนไลน์กันดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเวลาที่ปกตินะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์โอเคเลยค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้ก็ตอบแบบสอบถามนิดนึงว่าทราบข้อมูลมาจากช่องทางใดนะคะ แล้วก็เป็นคำเชิญ หรือแนะนำให้เข้าร่วมโครงการโดยใครนะคะ ถ้าอันนี้ไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้นะคะ แล้วก็ที่อยู่จะส่งเอกสารนะคะ ก็กรอกลงไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดลงทะเบียนตรงนี้ได้เลย ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการลงทะเบียนเข้าคอร์สอบรมกับ INTERLINK ของเราแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการเข้าคอร์สอบรมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเข้าคอร์สอบรม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 หนึ่ง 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 หรือว่าตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจสอบถามเรื่องเทคนิค สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และครั้งหน้านะคะลี่กับลิงจะพาไป check in ที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ